เนื้อเยอะ เนื้อดูดิเนื้อจะเยอะ คุ้มค่าเงิน30 บาทอ่ะ คนขายก็ได้กำไรนิดหน่อย ก็ขายวันละ80โครง80 ตัว ถือว่าเยอะในซอยเนี่ยมีลุงเนี่ยขายมากกว่าเขาดูดิลูกค้าผมลูกค้าประจำไง มีลูกค้าประจำ ตอนนี้ก็มีหนังไก่มีแล้วก็มีสะโพกตัดมีน่องมีปีกเต็ม แล้วก็โครงใหญ่นะเนี่ย2 ตัวโลนะเนี่ยดูดิดูเห็นไหมนี่ เนื้อเยอะนะไม่ใช่ว่ามีแต่โครงไก่นะผมเนี่ยเอากำไรนิดเดียวเห็นไหมดูเนื้อมันนี่ใช้วัน80 ตัวปรุงมาทุกอย่างแล้วล่ะของอะปรุงมาแล้วเราปรุงเองมาหมดแล้วปรุงอัตราส่วนมาแล้ว ชอบจังหนังไก่คนกลัวอ้วนแต่มากินแล้วติดใจไม่เห็นกลัวเลยอ้วนเอื้น <laughs> มาตามหาแต่หนังไก่ มันไม่มันเพราะว่าเราทอดรีดออกจนหมด รีดออกจนเกลี้ยงจนแห้งแกล่งดังกริ้งเทใส่ แกงน้ำมันหนังจะต้องใช้เวลาทอดไปเรื่อยๆเพราะว่ามันใช้เวลานานรสชาติมันก็เป็นรสอร่อยรสกลางอ่ะหวานเค็มนิดๆเป็นรสกลางๆไม่จัดจ้านเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวคนกินจะเป็นเบาหวานกันเราต้องลดใช่ไหม <laughs> แล้วใส่เค็มเดี๋ยวเป็นไตอีกใช่ไหมต้องทำให้พอดีให้เค็มนิดหวานนิดดูแล้วมันก็เกิดการผสมผสานมันเกิดความอร่อย หนังไก่ผมนี่ระดับ นั่นเลยนะเขตแถวเนี้ยมีแต่คนมากินหมดทุกคนแหละเขตเนี้ยใครไปกินร้านไหนก็กลับมาสู้ร้านนี้ไม่ได้ ร้านผมไม่ได้ทอดไม่ทันขายแค่วันละ10,000 กว่าบาท ยอดขายนะ <laughs> แต่กำไรเหลือก็พอได้ใช้จ่าย มีชูรสมีน้ำตาล แล้วก็มีรสดี มีซอสญี่ปุ่นของญี่ปุ่นทาคุมิแล้วก็ ซอสภูเขาทอง เนี่ยที่ปรุงลงไปนะเราใช้วิธีตวงให้ได้มาตรฐานว่า โลนึงเนี่ยเราจะใช้กี่ช้อนกี่ช้อนมันจะออกมาพอดีกับความอร่อยเพราะเรามีการทดลองมาแล้วก็คือแฟนเขาไปได้มาดัดแปลงมาผสมผสานกันไงมาทดลองดูก็ได้สูตรไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเพราะว่ามันอร่อยในตัวอยู่แล้วมันพอดีแล้วไงจะเป็นรสกลางรสพอดีอ่ะไม่หวานมากไม่เค็มมากมันจะเป็นรสกลางๆนะของเรานะที่กินอยู่เนี่ยนะที่ลูกค้ากินนะจะไม่เค็มมากจะเป็นรสกลางๆเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีไม่ต้องมีน้ำจิ้มถ้ามีน้ำจิ้มแล้วมันเปลืองถ้าใช้แล้วมันเปลือง <laughs> ชุบแป้งทอดตีแป้งผสมให้มันกรอบก็อยู่ที่เราใส่แป้งให้มันสมดุลกันไงแป้งตัวนั้นตัวนี้แป้ง UF ทอดกรอบสายชาวบ้านเลยแล้วก็แป้งข้าวเจ้าผสมกัน3อย่างให้มันกรอบนานไง ให้มันอร่อยมันจะได้ความกรอบ กรอบมันจะอยู่นาน ของผมมันอยู่ได้เป็น วันๆความกรอบของมัน กรอบนาน อยู่ที่ว่าเราจะผสมใส่มากใส่น้อยมันอยู่ที่ว่าใส่ให้สีมันสวยแบบไหนมันอยู่ที่การใส่การผสมใส่ผสมน้ำผสมตีเข้ากันไว้ก่อน ถ้าอย่างนั้นมันจะออกมาสีไม่สวยถ้าเรา คนปั๊บ มาทอดปั๊บแป้งมันจะออกมาสีไม่สวย เราต้องหมักล่วงหน้าไว้สัก5 นาทีพอทอดสีมันจะออกมาสวยทอดได้แต่มันไม่สวยมันก็สุกแต่ทีนี้สีมันจะไม่กลมกลืนกันสัก5 นาทีหรือ10 นาทีเนี่ยกำลังสวยเนี่ยหมักไปเนี่ยมันเหมือนเราหมักแป้งนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไก่เราหมักมาแล้วไง เนี่ยหมักแป้งตอนนี้ก็เราจะทอดอะไรเราก็เตรียมการในใจเราต้องเรียนรู้นะเนี่ยลุงลองผิดลองถูกมาเรื่อยจนอยู่ตัวจนรู้ไงเพราะเราไม่ได้ไปเสียเงินซื้อเขาโอ้มันไม่ใช่ว่าโยนใส่กระทะแล้วมันจะสุกแล้วได้กินนะทอดไก่ เราต้องเก็บรายละเอียดอีกให้มันสะอาด กระทะข้างล่างมันจะไม่ให้อะไรมันจับให้มัน ดูสะอาดทอดแรงอย่างเดียวไม่นะพอมันใกล้สุกเราก็ปรับแก๊สลงพอจะเอาขึ้นก็ปรับไล่น้ำมันออกไม่ให้มันอมน้ำมันนี่ผมขายแค่น้ำมันเนี่ยผมขายเดือนนึง10,000 กว่านะน้ำมันไก่เนี่ยน้ำมันที่ออกจากที่ผมทอดเนี่ยปีละ730เดือนที่แล้วขายไปได้13,000 กว่ามั้ง ได้18 ปี๊บอะน้ำมันมันขายได้นะน้ำมันออกจากหนังไก่เนี่ย ลูกค้าผมเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าตอนเย็นเห็นไหมตอนเย็นจะเยอะยังไม่เย็นเนาะทยอยมา เรื่อยๆหมดไวก็กลับไวถ้าผมหมดก่อนผมก็กลับก่อนเพราะว่าผมทอด ตามที่เอาไก่มาทุกวันน่ะ ไก่จะมาวันละ100 กว่าโล หนังไก่โครงไก่แล้วก็เป็นไม้ก็ขายวันละไม่เท่าไรหรอกวันละ100 ไม้เนี่ยขายไม้เป็นไม้เนี่ยเป็นเสียบไม้เป็นเนื้อสะโพกเสียบไม้สะโพกตัดสะโพกตัดเนี่ยเป็นไม้เนี่ยขายดีแต่มันแพงที่ตอนนี้โล90เนี่ยกำไรมันนิดเดียวเองไงในไก่มันแพงลุงยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ปรับไก่ขึ้นถ้าเราปรับขึ้นมันก็จะแพงมันจะแบก หนักที่ลูกค้าใช่ไหมล่ะลูกค้ามันจะแบก ภาระอีกขายแค่พอได้ค่าใช้จ่ายเพราะว่าไก่มันแพงเราขายราคาเดิมแต่เราซื้อแพง อร่อยด้วยแล้วก็ต้องใส่ใจด้วยใส่ใจกับอาชีพของเราด้วยต้องรักมันระบบการทำต้องสะอาดต้องถูกหลักอนามัยด้วยไม่ใช่อุ้ยทำแค่ขายไปวันไม่ได้เพราะลูกค้าไม่ติดของลุงลูกค้าถึงเยอะเยอะตลอดขายได้ตลอด จนไม่มีแรงจะทอด ตลาดเจ๊หมวยข้างเซเว่นเขาเรียกตลาดท้ายซอย แยก15ซอยลาดพร้าว87ร้านป้าหวี ร้านป้าหวีทอดไก่
สองอันไว้ถ้าลี่กินไม่พอ เดี๋ยวลี่เอา ถ้าลี่กินพอเดี๋ยวลี่ซื้อให้เลย
ข้าวเหนียวสองนะ ข้าวเหนียวสองด้วยนะครับ
เออ
ไปให้ลูกน้องอันเนี้ย
ไหนๆวันละ 3,000 ลูกบอกไม่พอใช้